การที่มีบางคนน่ะสามารถ มองเห็นน่ะภูตผีปีศาจ ทำไมบางคนน่ะถึงสามารถมองเห็น ผีปีศาจ เปรตอสุรกาย หรืออะไรก็ตามได้เนี่ย คือมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตด้วยนะส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องของพลังจิต คือคนที่ ชอบเห็นผีเปรต คนที่ชอบเห็นผีเปรต คือคนที่ทำบุญเยอะ คนที่ชอบใส่บาตรทำบุญ คนที่ชอบใส่บาตร คนที่ชอบทำบุญ คนที่ช่วงไหนทำบุญเยอะๆเนี่ย จะชอบเห็นผี มาขอส่วนบุญ คือเอ๋เคยเห็นเปรตน่ะอยู่2ครั้ง ช่วงนั้นเนี่ยคือเราเบญจเพสอายุ25ตอนเอ๋อายุ25เราเข้าเบญจเพสดวงเราอ่ะไม่ดี ทีเนี้ยเอ๋ก็ทำบุญบ่อย ก็คือใส่บาตรเกือบทุกวันเลย ตอนเช้าเนี่ยใส่บาตรแล้ว ตอนเช้าเนี่ยใส่บาตรใส่บาตร บางทีก็ลุกขึ้นมาเนี่ยหุงข้าว ทอดไข่เจียว แล้วก็ ใช้นมผงอ่ะ เอามาต้ม แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึง บางทีก็ถวายเนี่ยนมผสมน้ำผึ้ง แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็ข้าว ก็คือช่วงนั้นอ่ะเราทำบุญเยอะ ความที่ว่าช่วงนั้นเรา ทำบุญเยอะ ก็เลยทำให้ เจอเปรต มันมาขอส่วนบุญ แล้วก็คนที่ มี ซิกเซนส์หรือคนที่มีจิตละเอียดอ่อนอ่ะ จะชอบเห็นผี เทวดาเนี่ยเขาจะมาหาเราก็ต่อเมื่อเรามีบุญนะ เปรตเนี่ยมันจะมาขอส่วนบุญ ส่วนเทวดาเนี่ยเขาจะมาหาเราก็เพราะว่าเราเป็นคนที่มีบุญบารมีหรือบุญสะสมที่มันมากพออ่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ เอ๋สวดมนต์ทุกวันเลย แล้วก็สวดคาถาหนักๆด้วยนะ ซึ่งจริงๆเขาไม่ให้สวดนะ สวดแต่คาถายาวๆอ่ะ เพราะช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเราดวงซวยอ่ะ เราเลยจะสวดมนต์ค่อนข้างหนัก แล้วมันก็มีเทวดา คือเห็นเป็น เขาไม่ได้มาหาให้เรากลัวนะ แต่เราเห็นว่าเหมือนเขามารับส่วนบุญน่ะ ก็เห็นเป็นเทวดา เห็นเป็นกายโปร่งใสนะ เห็นเป็นกายโปร่งใสเนี่ย แล้วก็ที่คือพวกถ้าถามว่า ผีอสุรกายเปรตภพภูมิภพภูมิภพภูมิพญานาคพญาครุฑยักษ์อสูรอะไรพวกนี้มีจริงไหม เอกก็ว่ามีจริงนะ เรารู้สึกว่าของพวกนี้มีจริงถามว่าเราไปไหว้เพื่ออะไรส่วนใหญ่เราก็จะไปไหว้ขอหวยเขาก็มาเข้าฝันแต่ไม่ถูก ก็ไป ศาลที่ดังๆอ่ะศาลเจ้าพ่อเสือดังๆอ่ะศาลดังๆมันจะมีในหนึ่งวันอ่ะมันมีคนไปไหว้เป็นร้อยๆเป็นพันอ่ะยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนอ่ะคนก็ไปไหว้เยอะทีเนี้ยเราก็ไปไหว้ นะแล้วก็ ก็หมดไปเยอะเหมือนกันอ่ะก็ไปไหว้ก็หมดไปเยอะแล้วก็ถวายหมูถวายพวกของคาวอ่ะคือเวลาไหว้ไปไหว้เวลาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยเขาจะมีขายชุดหนึ่งนะชุดละ100ก็จะมีเป็นหมูชิ้นหนึ่งแล้วก็มีไข่ ไข่ไก่ดิบ แล้วก็มีมันหมูทีเนี้ยเราก็ไปไหว้ทีเนี้ยพอเราไปไหว้เสร็จน่ะ ก็ใช้ไหว้บริวารเสือไหว้บริวารเสือของเจ้าพ่อเสือมันต้องไหว้ของคาวทีเนี้ยเราก็ไหว้ด้วยหมูน้ำผลไม้อะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยหลังจากนั้นเขาก็มาเข้าฝัน เขาก็บอกว่าถ้าคราวหน้าเขาบอกกับเรานะว่าถ้าคราวหน้าจะไปไหว้เขาอีกเนี่ยเขามากัน3คนพี่น้องนะเป็นเสือหมดเลยเขาบอกว่าคนโตอ่ะไม่มีเมียคนกลางอ่ะคนเล็กอ่ะมีเมียเป็น3เสือ มากัน3เสือเขาก็บอกเราจำได้นะเราคิดว่ามันไม่ได้ฝันไร้สาระนะเราคิดว่ามีสาระเรายังจำได้เลยเขาบอกว่าถ้าคราวหลังจะไปไหว้เขาอีกเนี่ยเขาขอหมู5กิโลให้หั่นมาเป็นชิ้นๆเขาบอกเราว่าให้ขอหมู5กิโลให้หั่นมาเป็นชิ้นๆคนโตเนี่ยอยากกินน้ำมะนาวคนที่2เนี่ยเขาอยากกินน้ำส้มส่วนคนเล็กเนี่ยเขาอยากกินชานมไข่มุก เขาบอกนะว่า เสือจะเป็น3เสือไงเสือคนโตบอกว่า เอาอะไรนะน้ำมะนาวน้ำส้มชานมไข่มุกแล้วก็ขอหมู5กิโลมาแบ่งกันกินก็คือศาลเจ้าพ่อเสือจะมีบริวารเสือเยอะแยะเลยไงในศาลเจ้าพ่อเสือจะมีบริวารเสือเยอะทีเนี้ยเขาก็มาเข้าฝันเราแบบเนี้ยบอกว่า ถ้าคราวหลังจะไปอีกเขาขอหมู5กิโลแต่เราคิดว่าเราก็คงจะไม่ไปอีกเพราะว่าเราไม่ถูกหวยเลยคือเราไปไหว้เพราะว่าศาลเนี้ยมันมีคนไปไหว้แล้วก็ถูกหวยอ่ะเป็นร้อยล้านมีคนไปไหว้แล้วก็เขาถูกหวยอ่ะเป็นร้อยล้านเราก็เลยไปไหว้บ้างเพราะเห็นว่าศาลเนี้ยศักดิ์สิทธิ์แต่เราไปไหว้ตามเขาเราไม่ถูกเขาถูกเราไม่ถูก ก็ไปไหว้งั้นแหละถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมัน เพราะว่าตามศาลพวกนี้มันจะมีคนไปไหว้เยอะเราก็ไหว้ไหว้ไหว้แล้วทีเนี้ย เราก็ ไม่ได้แปลกใจกับเรื่องพวกนี้นะเพราะเราเจออะไรแปลกๆเยอะ คือเราเคยเจอผีเจ้ากรรมนายเวรมาหาตอนที่เรายังไม่หลับด้วยซ้ำไป คือผีเจ้ากรรมนายเวรอะมาหาเราตอนที่เรายังไม่หลับก็มี แล้วก็เจอ มีอยู่วัดหนึ่งอะเราชอบไปทำบุญ แล้วก็ มันจะมีติ้วโยนติ้ว แล้วข้างๆติ้วมันจะมียกช้าง ปกติเราไปวัดเนี้ย เราก็จะไปเสี่ยงเซียมซีดูเลขแล้วก็กลับ แต่บางทีอ่ะวันนั้นเราเซ็งไงเราก็เลยไปนั่งยกช้างเล่น ถามเป็น10ข้อ20ข้อเลย ถามข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4แล้วก็ยกเอานิ้ว นางยก นิ้วนางยก ทีเนี้ย เราก็ลองยกช้างดูอ่ะ เราถามว่าปีนี้จะถูกหวยไหม มันก็ยกไม่ขึ้นเลย ทีเนี้ยเราก็ไปถามเรื่องอื่นแทนเนี่ย เอายกขึ้นเว้ย ทีเนี้ยเราก็ยกอยู่หลายรอบนะ แล้วเราก็กลับ แล้วก็พอเรากลับมาบ้านปุ๊บใช่ไหม ตกกลางคืนอ่ะ เราฝันเห็นช้าง เป็นช้างแก้วนะ เป็นฝันเห็นช้างที่เป็นคริสตัลน่ะ ฝันเห็นช้างคริสตัลแบบเป็นแก้วใสเลยนะ แบบมาหาเราเงี้ย เราก็แบบ โอ้ เขาก็ มาหาเรา แค่นั้นแหละ แค่มาให้เห็นว่ามีตัวตน ทีเนี้ยพอเขามาหาเราอ่ะวันรุ่งขึ้นเราก็แวะไปอีก ทีเนี้ยเราก็ไปหยอด20 บาทให้ ถวายช้าง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเราเคยไปไหว้ศาลพระพรหมแถวบ้าน แล้วบริวารช้างเขาก็มาเข้าฝันเราเหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ เราไปไหว้ศาลพระตรีมูรติ หน้าห้างแถวบ้าน แถวบ้านเรามันจะมีห้างอยู่ห้างหนึ่ง มันจะมีศาลพระตรีมูรติ แต่เป็นศาลเล็กๆ ไม่ใช่ศาลใหญ่แบบตรงเซ็นทรัลเวิลด์ ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เราก็ไปไหว้นะ แต่เราไม่เคยเจออะไรประหลาดๆเราก็จะไปไหว้ศาลพระตรีมูรติแถวบ้านมากกว่า เพราะว่าเรามาไหว้ศาลนี้บ่อย แล้วเรามักจะเจออะไรแปลกๆ เราเคยมาไหว้ศาลเนี้ยขอเรื่องเจ้ากรรมนายเวรน่ะ แล้วทีเนี้ยเรามาไหว้ปุ๊บแล้วเราขอเรื่องเจ้ากรรมนายเวร ทีเนี้ยเจ้ากรรมนายเวรเขาก็มาให้เราเห็นเลย ซึ่งตอนนั้นประมาณ4 ทุ่มกว่าเรายังไม่หลับ คือเราไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ขอเรื่องเจ้ากรรมนายเวร เพราะช่วงนั้นเราป่วยบ่อย ไม่สบายบ่อยแล้วดวงเราไม่ค่อยดี เราก็เลยไปไหว้ขอเรื่องเจ้ากรรมนายเวรน่ะ ว่าอยากให้เขาเนี่ยอโหสิกรรม ทีนี้เขาก็มาปรากฏร่างให้เราเห็นนะ ทีเนี้ยพอเรากลับบ้านไปนอนเนี่ย ทีเนี้ยเขาก็มาคุยในฝัน มาคุยในฝันน่ะมากันสองคนเป็นดวงวิญญาณนักรบทหารโบราณเป็นทหารพม่าเพราะเราเคยเกิดเป็นทหารเราเคยเกิดเป็นนักรบพระเจ้าตากนะฆ่าพม่าไปเยอะ ไอ้ที่ไปเกิดแล้วก็เยอะไอ้ที่ยังไม่ไปเกิดก็มีทีเนี้ย เราก็คือมันถ้าถามว่าทำไมเราถึงเห็นเราคิดว่าการที่เราเห็นน่ะมันก็เป็นด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เราเห็น หนึ่งอ่ะอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองมันก็เป็นที่เซนส์เราเองหนึ่งอ่ะหนึ่งมันก็เป็นที่อำนาจของดวงวิญญาณ อำนาจของดวงวิญญาณอยากให้เราเห็นดวงวิญญาณพ่อแม่ในอดีตชาติดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรรวมไปถึง ดวงวิญญาณของ ช้างตามศาลเสือตามศาลช้างตามศาลดวงวิญญาณของผีเปรตดวงวิญญาณของพญานาค หรืออะไรก็ตามอะที่ว่าเขาอยากให้เราเห็นเราก็เลยเห็นก็เท่านั้นเองการที่เขาให้เราเห็นน่ะมันก็ดีมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริงนะผีมันมีจริงเปรตมันมีจริงคือในเมื่อเรารู้แล้วว่าของพวกนี้มีจริงอะเราจะได้ไม่หลงไปทำบาปแม้แต่ผีกระสือมันก็มีจริงนะเราเคยเห็นกระสือคือในเมื่อเราเห็นนะว่าสิ่งนี้มันมีจริงเราจะได้ไม่หลงไปทำบาปทำกรรมให้ตัวเองเนี่ยต้องหนักหรือเดือดร้อนสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดเท่านี้แหละค่ะ